เป็นหลอดไฟ LED นะ หลอดไฟแสงไฟโซลาร์เซลล์นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นหลอดไฟหน้าบ้านนะครับ หลอดไฟ ที่เป็นไฟ LED นะครับ ไฟ โซลาร์เซลล์นะครับ มันก็มีหลายส่วนนะท่านผู้ชม ก็พยายามเดินให้ทั่วๆนะครับ ผมพาเดินชมนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายนะ เดี๋ยวว่ากันนะครับ เพราะว่าผมก็เดินเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เนี่ย นี่พวกนี้ยางอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะ ยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ของประดับบ้านนะครับ ของหายากนะครับ น้ำผึ้งเหล้าก็มีนะ โอ้โหเนี่ยดูร้านนี้ เหมือนของเก่าที่แบบทิ้งตามขยะเลย เก่ามากนะครับร้านนี้ เก่าสุดๆนะครับ
ပြောင်းပြန်နေဖြစ်ကုန်ပြီဗျာဒါပုံ
ตรงนี้มันตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะผมเดินให้ทั่วก่อนนะครับท่านผู้ชม พัดลม
วันนี้มาปีนึง
เตาขนมครกก็มีนะครับ
มันจะมีรถคันเล็กๆให้เล่น มันแบ่งออกได้หมดเลยสี่ด้านเลย
นี่ประเภทนี้เป็นของที่ว่ามันหายากนะ บางชิ้นเขาก็มาซื้อเอาชิ้นเดียวนะครับ คือมันเป็นของที่ว่าของสะสมที่มันหายากคู่เขียงยังมีเลย ไม้พายก็มีนะครับเขียง โอ้โห <laughs> ต้องเรียกว่าเก่าจริงนะครับ งาช้างเสื้อผ้า ผมก็นึกว่าคนมาโบกมือ